เมอร์ต่อมาก็คือ Falmer นะครับหรือที่เรียกกันว่า Snow Elf พวกเขานะครับอาศัยโดยมากที่สกายริมและบางจุดของไฮร็อกนะครับก่อนที่ชาวนอร์สจากแอดโมรันจะเข้ามาแทนที่พวกเขาในช่วงปลายของยุคเมเลฟิก ชาว Falmer เบื้องต้นพวกเขามีผิวสีขาวครับและทนทานต่อหิมะและมีความสง่างามคล้ายคลึงกับชาวเอาท์เมอร์เลยแหละครับ แต่นั่นก็ยังเป็นเพียงแค่ช่วงที่เขายังเป็นเมอร์ปกติเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่พวกเขาถูกกวาดล้างโดยชาวนอร์สจากแอดโมรันนำโดยยิชกรามอลและกลุ่มคอมพาเนียน พวกเขาได้หนีเข้าไปใต้พิภพเพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวดูวิเมอร์ซึ่งก็เป็นเมอร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกทีแต่ใช่ครับเมื่อชาวดูวิเมอร์เห็นชาว Falmer ลงมาขอความช่วยเหลือขนาดนี้เป็นเอลฟ์เหมือนกันทำไมจะไม่ช่วยล่ะครับชาวดูวิเมอร์เลยต้อนรับปรบมือชาว Falmer อย่างดีครับด้วยเห็ดและยาพิษต่างๆที่อยู่ใต้พิภพทำให้ชาว Falmer นะครับตาบอดและถูกชาวดูวิเมอร์จับมาเป็นทาสใช้งานต่อไปทำให้ลักษณะทางกายภาพหน้าตาของชาว Falmer ตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับอสุรกายร่างกายผอมแห้งติดกระดูกหลังค่อมตาปิดหัวโล้นเกลี้ยงเตียงหนังติดกะโหลกหมดสภาพเอลฟ์ผิวเผือกสุดสง่างามไปโดยปริยาย